ในตอนที่ 10 นะครับ เราจะมาเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการทำหลังคานะครับ ในคลิปที่ 9 ผมบอกว่าผมจะทำในส่วนที่เป็นหลังคาทรงจั่วใช่ไหมแล้วก็หลังคาทรงมะนิลานะครับ แต่คิดไปคิดมาแล้วตอนที่ 10 เนี่ยเราควรจะมาเรียนรู้วิธีการตรวจสอบ BOQ ว่ามันถูกต้องแค่ไหนดีกว่า ไม่เช่นนั้นนะครับ ถ้าเราทำไปแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้อะมันก็ ถูกไหมมันก็ผิดพลาดถูกไหมครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีความจำเป็นครับ อย่างเช่นอะไรที่คือปัญหาใหญ่ๆนะครับที่เราจะเจอก็คือ 1 ก็คือวัตถุต่างๆ มันซ้อนทับกันอยู่ คือมันวางซ้อนกันอยู่อะโดยเราไม่รู้ตัวหลายคนเคยเจอนะครับ อย่างเช่นเสา2ต้นน่ะหรือเหล็ก2ชิ้นน่ะมันซ้อนทับกันอยู่ ในโปรแกรม SketchUp นะครับ เวลาของมันซ้อนทับกันอยู่เนี่ย เราไม่รู้เลยครับ เราไม่รู้เลย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะที่เราจะต้องมาระวังตรงนี้วัตถุ2ชิ้นนะครับ มันซ้อนกัน แหมถ้าซ้อนกันแล้วเราไม่รู้วิธีการตรวจสอบนะครับ ด้วยความโชคดีนะครับนะผมได้คุยกับอาจารย์ยุทธนาผู้พัฒนานะครับ เครื่องมือที่ช่วยในการทำงานระบบ BIM นี้นะครับนะก็บอกว่ามีเครื่องมือตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่านะครับ repeat คือเครื่องมือที่อาจารย์ใช้ในการตรวจสอบวัตถุที่ซ้อนกันนะครับ ซึ่งมันอยู่ในชุดเครื่องมือที่ชื่อว่า QUtil นะครับหรือ Quick Utility นะครับโอเค ติดตั้งเลยครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วในการโหลดนะครับ ก็ไปที่คำสั่งครับ Extension Manager หรือที่ Windows นะแล้วก็ Extension Manager ก็ได้นะครับ แล้วแต่เวอร์ชันครับ จากนั้นมาครับกด Install Extension เหมือนเดิมเลยนะ Install Extension เหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นครับก็ไปที่ไฟล์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ทุกคนไปดาวน์โหลดนะครับ เรียกว่า Quick Utility หรือ Quick Util ครับ คลิกนะฮะสองครั้งหรือดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อเราติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเห็นรูปตัว U ครับ ซึ่งรูปตัว U นี้เวลาคลิกเข้าไปครับ ก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาครับนะ เยอะเลย เดี๋ยวยังไงจะทยอยอธิบายว่าเครื่องมือแต่ละตัวทำงานยังไง แต่ตัวหนึ่งที่ให้ความสำคัญนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เรียกว่า repeat repeat ทำงานยังไงครับ ยกตัวอย่างเช่น ดูนะ ผมมีชิ้นงานอยู่บังเอิญมาเลยผม copy ครับ edit copy จากนั้นผมพลาดครับ edit paste in place มันเกิดขึ้นบ่อยครับ จากการที่เรา copy ชิ้นงานไปครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาผิดครับ อย่างเช่น ผมต้องการ copy ไป 3 เมตร แต่ผมพิมพ์เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง นะครับ เอาละเหตุการณ์นี้ครับ มันจะทำให้ชิ้นงานเรา repeat ได้นะ เอาง่ายๆตรงนี้ไปปุ๊บแล้วก็ copy ประมาณนี้แหละเนาะมันสามารถจะ copy แล้วมันพลาดได้อ่ะตอนนี้นะครับ copy ไป แล้วมันก็พลาดครับมาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นงานแต่ละชิ้นของเราเนี่ยครับมันแหมเป็นยังไงมันมีซ้อนทับหรือเปล่าไม่งั้นจะ over ถูกไหมวิธีการคือทำแบบนี้ครับให้เราเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับเลือกชิ้นงานทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับนะเมื่อเลือกชิ้นงานทั้งหมดแล้วนะครับจากนั้นนะให้คลิกนะครับชิ้นงานตรงนี้นะ ทั้งหมดนะครับจากนั้นมาคลิกคำสั่งนี้ครับเรียกว่า repeat ครับ1 2 3ปึ๊บ เมื่อคลิกแล้วนะครับมันจะแจ้งตำแหน่งของชิ้นงานนะครับที่มันโดนนะครับซ้อนทับไว้ โอ้โหครับชีวิตดีครับและตอนนี้ครับกด delete ครับ เรียบร้อยเลยครับชิ้นงานที่ซ่อนกันนะครับหรือทับกันไว้ก็จะนะครับโดนลบทันทีครับอ่ะอย่างนี้บันไดครับ edit copy edit paste in place ไม่รู้ตัวเลยครับเลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ออกคำสั่งที่เรียกว่า repeat ครับเห็นไหมครับ delete ครับ อ่ะเซฟไว้ก่อนครับ คำสั่ง repeat เนี่ยนะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อชิ้นงานเนี่ยมันอยู่ใน ระดับเดียวกันครับ ความหมายคืออย่างเงี้ยครับเขาเรียกระดับเดียวกัน นะครับแต่ถ้าชิ้นงานนั้นนะครับมันซ่อนอยู่ในกรุ๊ป อย่างกรณีนี้ครับผมมีกรุ๊ป ในกรุ๊ปนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไอเนี่ยมันซ้อนทับกันตรงนี้อยู่ครับไม่ใช่ปัญหานะแต่ผมอ่ะ ไปซ้อนทับกันแบบนี้ไว้ แบบนี้ครับอันนี้คือระดับเดียวกัน แต่ผมอ่ะ make group ซ้อนไว้ตรงนี้ครับ make group ไว้ เข้าใจไหมครับอันนี้มันซ้อนกันอยู่ไงมันซ้อนในกลุ่มนี้ครับลองดูครับผมเซฟก่อนนะ เลือกทั้งหมดครับ แล้วออกคำสั่ง repeat เห็นไหมครับว่ามันจะเจอแค่ตัวเดียวตรงนี้ครับตรงนี้ไม่เจอครับระวังให้ดีนะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับแล้วก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วกด repeat ครับ เห็นไหมครับเราจะต้องตรวจสอบให้ดีนะเพราะว่ามันจะมีการซ้อนกันตรงนี้นะครับเราต้องตามเข้าไปเช็คทุกกลุ่มนะครับที่เราคิดว่ามีปัญหา ระวังให้ดีนะครับนี่สำคัญมากนะชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันแหม ถ้าเราทำไม่ดีนะครับแล้วมันก็จะมีปัญหาแน่นอนดังนั้นเองนะครับ QUT ตัวนี้ครับจะช่วยให้เรานะครับสามารถที่จะนะครับอะไร ตรวจสอบชิ้นงานได้นะครับอันนี้คือสำคัญมากๆที่ผมคิดว่าทุกคนนะครับน่าจะนำตัวนี้ไปใช้ประโยชน์ในการทำงานนะครับ